สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับ เธอต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆจริงๆครับในทุกนัดเลย ไม่ว่าจะเป็นนัดไหน ก็โดนเสิร์ฟจี้ใส่รัวๆอยู่เสมอเลยนะครับ มานัดที่เจอกับบราซิลล่าสุด โดนเสิร์ฟจี้รัวๆอีกแล้วครับ และเขาก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ เสิร์ฟกันหนักมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าการอยู่ในจุดนี้ต้องมีความกดดันแน่ๆ แต่อยากบอกบุ๋มบิ๋มนะครับว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วครับ สามารถเปิดบอลแรกได้ดี เปิดได้สวยและเข้าจุดหลายลูกเลยนะครับ ซึ่งบุ๋มบิ๋มเป็นคนที่รับบอลแรกได้ดีอยู่แล้ว แล้วอยู่แดนหลังก็ช่วยขุดลูกตบได้ดีมากๆ จึงต้องขอชื่นชมเธอหนักๆเลยนะครับ และให้กำลังใจหนักๆเช่นเดียวกัน อยู่ในจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ความกดดันต้องมีแน่นอน แต่บุ๋มบิ๋มแข็งแกร่งพอครับ